ถ้าคุณดูคลิปนี้จบนะครับ คุณจะรู้จักกับแผ่นรองเท้า หรือว่าที่เรียกกันว่าแผ่นซอฟนะครับ เรียกถูกต้องเลยนะครับ จะเรียกว่าแผ่น insole ครับ เจ้าแผ่น insole เนี่ยจะมีความสำคัญกับในเรื่องของประสิทธิภาพในการเล่นนะ แล้วก็พวกช่วยลดอาการบาดเจ็บเราได้แบบไม่น่าเชื่อครับ และเหตุผลนะครับว่าทำไมนักเตะอาชีพส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีแผ่น insole แบบนี้นะครับ เป็นแบบเฉพาะของเขาเองนะครับ และหลายคนนะครับก็อาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่านักเตะอาชีพหรือว่านักเตะที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้รองเท้าสตั๊ดเนี่ยเปลี่ยนบ่อยนะครับแทบจะทุกเกมแต่ในส่วนของแผ่น insole ครับเขาจะมีแผ่น insole ที่เป็นเฉพาะของเขานะครับ คนแต่ละคนนะครับรูปเท้าแตกต่างกันของเขาก็จะเป็นแนวแบบ custom นะครับพวกเดวิดแบ็คแคมซีเนดินซีดานนะครับจะมีแผ่น insole ที่ตรงกับรูปเท้าตัวเองนะครับถามว่ามันสำคัญยังไง แผ่น insole เนี่ยครับจะช่วยในเรื่องของการเล่น หนึ่ง สอง คือจะช่วยในเรื่องของช่วยลดการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อาการยอดฮิตเลยก็คือเป็นพวกรองช้ำหรือว่าบริเวณที่ลงน้ำหนักมากเกินไปนะครับตัวแผ่นรองพื้นเนี่ยก็จะช่วยซับแรงกระแทกได้นะครับเนี่ยรวมถึงบริเวณตรงเนี้ยที่เขาทำเว้าๆเว้าๆเอาไว้ครับก็จะช่วยในเรื่องของ รองช้ำโดยตรงเลยนะครับรวมถึงอาการเท้าบิดหรือว่าช่วย save แรงกระแทกเข่าด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีความนุ่มเด้งนะครับความนุ่มเด้งเนี่ยก็ทำให้เราแบบออกแรงไม่ต้องเยอะนะครับมี energy return ค่อนข้างที่จะที่จะดีนะครับช่วยให้เรา save เข่ารวมถึงด้านสัมผัสที่มันด้านๆหน่อยนะครับก็ทำให้ตัวนี้มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับสำหรับ comfosole และก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าส่วนมากสตั๊ดเนี่ยบริษัทผู้ผลิตนะครับเขาจะเน้นพัฒนาไปในส่วนของ upper นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆในเรื่องของทำให้เบาลงหรือว่าทำให้หนึบขึ้น control ดีขึ้นบริษัทไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนๆก็ตามนะครับของรองเท้าสตั๊ดเนี่ยให้มาไม่คุ้มทุนเลยนะครับไปสังเกตได้เลยนะครับว่าเขาจะให้มาแบบไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับมาเริ่มต้นอย่างแบรนด์เจ้าตลาดอย่าง Adidas นะครับ Adidas เนี่ยให้มาเป็นแผ่นบางๆแบบนี้แหละครับผมเห็นกี่รุ่นต่อกี่รุ่นนะครับก็จะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ Nike Nike เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีของเขานะครับจะเป็นแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นโปรอนตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับครับนี่คือโปรอนในในรุ่นของรุ่นใหม่ที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะช่วยในเรื่องของความหนึบลดแรงกระแทกได้บ้างนะครับแต่ว่าวัสดุก็ยังเป็นมีความบางอยู่ครับไม่ได้หนามากนะแผ่นซอฟครับผมมีเยอะมากเนี่ยหลายรุ่นหลายแบบมากเลยครับทดลองใช้มาเยอะมากๆครับยี่ห้อที่ผมมองว่าแผ่น soft ค่อนข้างโอเคหน่อยนะครับก็คือ Skechers ครับ Skechers เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของแผ่น soft นะครับเนี่ยวัสดุจะเห็นชัดเจนเลยว่ามีความยืดหยุ่นมีส่วนของความหนาเนี่ยอยู่พอสมควรเนี่ยมีความแบบนุ่มเด้งสู้มืออะไรประมาณนี้ครับส่วนถ้าเกิดเป็นพวก Adidas Nike เนี่ยจะแบบกดไปแล้วแบบไม่ได้รู้สึกถึงความหนาถึงความสู้มือขนาดนั้นนะครับครับสำหรับ Mizuno Mizuno เนี่ยเท่าที่ผมลองใช้แผ่น insole ของเขามาข้อดีมากๆของ Mizuno เลยนะครับก็คือเจ้าเนี่ย มิซูโน่จะมีความสากของตัวแผ่นรองเท้าทำให้เวลาใส่ถุงเท้าใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งซื้อถุงเท้ามาเนี่ยใส่กับมิซูโน่จะไม่ค่อยลื่นครับ บางรุ่นของมิซูโน่วัสดุก็ค่อนข้างกองแกงด้วยครับเนี่ยในเรื่องของวัตถุดิบครับวัตถุดิบมันไม่ค่อยดีแต่ว่าตัวหน้าหน้าเท้าอะครับเขาให้มาค่อนข้างโอเคนะสำหรับมิซูโน่ซึ่งแผ่น insole นะครับเวลาเราซื้อเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดหลายแบบนะครับแบบบ้านๆตามท้องตลาดเลยที่ราคา หนึ่งถึงสองร้อย เนี่ยอายุการใช้งานหรือวัสดุที่เขาใช้อะครับจะเป็นแบบไม่ค่อยดีมากนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือแบบดีไปเลยก็คือเป็นพวกแผ่น insole แบบ custom แบบนั้นก็จะราคาค่อนข้างสูงครับแต่ว่าใช้ดีจริงครับกึ่งเฉพาะทางนะครับถ้าเกิดเป็นระดับโลกก็จะเป็นแบรนด์นี้ที่ผมเคยใช้นะครับซื้อที่ญี่ปุ่นราคาก็ยังสูงอยู่นะครับอยู่ที่ราคาประมาณหลักพันครับแต่ถ้าเกิดตัวที่ผมแนะนำอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่และค่อนข้างโอเคนะจะเป็นตัวยี่ห้อนี้ครับ comfosole นะครับซึ่ง comfosole นะครับเขาก็จะมีสองรุ่นนะเริ่มจากรุ่นนี้ก่อนละกันรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้กับรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าทั่วไปที่เราใส่ในชีวิตประจำวันนะครับจะเป็น packaging สีเขียวนะครับตัวนี้ผมอยากจะบอกว่าบริษัทที่มีชื่อในการผลิตแผ่น insole ในระดับโลกนะครับมีอยู่สองประเทศนะครับก็คือไต้หวันกับเกาหลีใต้แล้วก็ comfosole ครับ made in เกาหลีใต้ครับตัวระดับ top top ในการผลิต insole นะครับเขามีการผลิตพวกแผ่นรองเท้าหรือว่าตัวพื้นรองเท้าให้กับทางพวก Nike Under Armour อะไรต่างๆครับแบรนด์ดังๆเนี่ยจะมีฐานผลิตอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับมาดูในส่วนของแผ่น insole กันนะครับรุ่นที่จะเป็นในรุ่นเดินนะครับตัวนี้นุ่มแล้วก็ใส่ค่อนข้างสบายนะครับตัว texture บริเวณหน้าสัมผัสก็จะมีความสากนะครับจะเป็นเสียงแบบนี้ ความหนาก็หนาครับไม่กองแกงครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับผมใส่กับรองเท้าผ้าใบที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วรุ่นต่อมาครับจะเป็นรุ่นที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับกับรองเท้าสตั๊ดครับเป็นรุ่นนี้ครับ Atlantic หรือว่ารุ่นสำหรับออกกำลังกายนะครับใช้ได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเตะฟุตบอลวิ่งสามารถใช้รุ่นนี้ได้ทั้งหมดนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นพื้นสีเหลืองแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ครับรุ่นนี้จะมีความนุ่มเด้งนะครับมีเขาเรียกว่าเป็น energy return นะครับก็คือตัวความนุ่มเด้งเนี่ยจะช่วยเสริมแรงให้เรานะครับในการไม่ต้องใช้พลังงานเยอะใน lab เนี่ยมีผลการทดสอบมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการคืนตัวเนี่ยนะครับผมจะให้ดูว่าบริเวณส้นเท้าเนี่ยวัสดุเขาเนี่ยสู้มือมากนะความหนาความอะไรอย่างเงี้ยครับหน้าผิวสัมผัสมันจะมีความไม่ลื่นไม่อะไรพวกนี้นะครับซึ่งใน lab เนี่ยเขาก็จะมีการ test หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็น test ในเรื่องของแรงกดทับนะครับกดทับค้างไว้แล้วใช้เวลาในการคืนตัวมากน้อยแค่ไหนการนำเอาลูกเหล็กนะครับมาเด้งว่าการสะท้อนของ energy return เนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตัวนี้ผ่านการทดสอบมาแล้วจาก lab ที่ได้คุณภาพนะครับและนี่คือตัวที่ผมใช้มาน่าจะสามเดือนแล้วนะครับใช้กับรองเท้าสตั๊ดแทบทุกรุ่นแล้วก็ใช้ได้ดีทั้งหมดนะครับช่วยในเรื่องของลดอาการบาดเจ็บนะครับในเรื่องของรองช้ำได้ดีมากๆนะครับชอบมากๆเลยก็คือเป็นพวกหน้าสัมผัสของเขาที่จะมีความสากใส่สบายแล้วก็เนี่ยตัวนี้ครับสังเกตจะมีความโค้งรับตรงนี้นะครับบริเวณอุ้งเท้านะครับแล้วก็บริเวณขอบขอบเท้านะครับจะมีนูนๆขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้คือสภาพของ ตัวที่ผมใช้จริงมาระยะเวลา สาม เดือนนะครับ มาดูกันว่าการเลือกขนาดนะครับ เลือกขนาดเนี่ยเขาก็จะมีขนาดมาให้ครับ อย่างของผมเนี่ยใช้เป็นไซส์เป็นไซส์ L นะครับ สองหกห้า นะครับ จะเป็นไซส์นี้เลย เลือกได้แบบตรงไซส์เลยนะครับ จะมีไซส์นี้ให้ลองไปเลือกดูนะครับ จะมีชาร์ตให้ ได้แผ่น insole มาแล้วแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเวลาเราใช้เนี่ย เราอาจจะมาทาบที่เท้าเราแล้วก็ตัดก็ได้นะครับ แต่ผมอาจจะใช้วิธีในการเอาแผ่นโซของรองเท้าที่เราใช้ประจำนะครับ มาทาบแบบนี้นะครับ mark ตำแหน่งตัดเลยครับ มันสามารถตัดได้นะครับ และแถม trick ง่ายๆนะครับ หลายคนเลยครับถามผมมาเยอะเลยนะครับว่ารองเท้าเนี่ยคับไปหลวมไป ทำยังไงดีนะครับสำหรับรองเท้าที่คับเกินไปอ่ะหรือหลวมเกินไปเนี่ยมีวิธีแก้อยู่หลักๆเลยนะที่ผมใช้อ่ะง่ายๆเลยอันดับแรกเปลี่ยนที่ตัวถุงเท้าก่อนครับเราเปลี่ยนที่ตัวถุงเท้าใช้ถุงเท้าที่บางขึ้นรวมถึงถุงเท้าที่เป็นกันลื่นด้วยนะครับกันลื่นเนี่ยจะช่วยให้หนาขึ้นนะครับก็จะช่วยให้ใส่รองเท้าได้พอดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวต่อมาสำหรับรองเท้าที่คับไปนะครับตัวเนี้ยตัวช่วยเนี้ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับเป็นตัวขยายไซส์รองเท้าครับตัวเนี้ยขยายได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ไซส์นะครับประมาณนี้แผ่น insole เนี่ยตัว original น่ะมันก็จะมีความบางอยู่ประมาณหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะถ้าเกิดรองเท้าเราคับนะครับเราก็ใช้แผ่น insole ที่มีความบางมากยิ่งขึ้นถ้ารองเท้าเราหลวมเนี่ยเราก็ใช้แผ่น insole ที่มันมีความหนาของตัวแผ่นมากยิ่งขึ้นตัวเนี้ยก็เอาไปปรับใช้กันได้ครับ จากผลการสำรวจหรือวิจัยนะครับเขาระบุไว้เลยนะครับเจ้าแผ่น insole เนี่ยมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ แปดร้อย กิโลครับเมื่อถึง แปดร้อย กิโลเนี่ยอันนี้ในกรณีที่แผ่น insole คุณภาพดีนะครับเมื่อถึง แปดร้อย กิโลแล้วเนี่ยมันจะมีความเสื่อมสภาพบ้างครับไม่ว่าจะเป็นตัวโฟมไม่คืนตัวหรือว่าความนุ่มเด้งไม่เหมือนเดิมนะครับซึ่ง comfosole ครับเขาก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเขามีโปรแกรม Subscription นะครับก็คือโปรแกรมของเขาเนี่ยระยะเวลาครับซื้อแผ่น insole ไปแล้ว สิบสอง เดือนนะครับสามารถนำแผ่นเดิมเนี่ยที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมาเปลี่ยนกับเป็นแผ่นใหม่ภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนได้เป็นโปรแกรมที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะสำหรับคนที่ใช้รองเท้าบ่อยๆนะครับมีการเตะฟุตบอลทุกวันหรือว่าการใช้รองเท้าเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้น่าจะรู้จักกับแผ่น insole มากยิ่งขึ้นนะครับตอนแรกผมไม่รู้นะครับแต่พอรู้ปุ๊บเนี่ยแผ่น insole เนี่ยมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิดนะครับแล้วก็เป็นอีก accessory นึงนะครับที่เราน่าจะมีติดรองเท้าไว้นะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้นะครับ comfosole ตัวนี้ครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทซึ่งเขามีโปรโมชั่นนะตอนนี้ก็ประมาณ ห้าร้อย นิดๆครับโปรโมชั่นก็จัดเต็มครับแล้วก็แถมตัวนี้การันตีด้วยคุณภาพ made in Korea ด้วยนะครับถือว่าคุ้มครับในราคา ห้าร้อย กว่าบาทนะครับฝากไว้ด้วยครับ comfosole ใครสนใจก็สามารถกดที่ตะกร้าได้นะครับแล้วก็อย่าลืมโปรแกรม Subscribe นะเขาคุ้มมากๆ